แล้วก็ทำการรับมานะฮะรับมาทุกคน โอ้โห my god
看齐墙上写着秦香莲的三十二岁了，装个当朝，驸马郎的气质王啊，满皇上的回二岁了，装个当朝，金钱看齐，墙上写着
เอาละครับน้องๆอยู่พี่วิกกันอีกแล้วเช่นเคยกันนั่นเองแล้ววันนี้ครับน้องๆเราจะไปสอนทำสัตว์ตัวใหม่กันนั่นเองนั่นคือเจ้าตัว Error Axolotl กันนั่นเองคนโดยที่เจ้าตัว Error Axolotl นี้นะครับน้องเป็นสัตว์ตัวใหม่ล่าสุดนะครับทุกคนที่ถูกอัปเดตเข้ามาภายใน April Fool Event กันนั่นเองเดี๋ยวไปลองดูดีกว่าครับน้องๆว่าสัตว์ตัวนี้เนี่ยจะมี damage เท่าไหร่แล้วมันจะน่าสนใจมากน้อยขนาดไหนถ้าเกิดน้องๆพร้อมแล้วเราไปลองดูกันเลยดีกว่าครับ
เดี๋ยวสำหรับภายในวันนี้นะครับน้องๆ พี่มีร้านสุด exclusive มาฝากน้องๆกันนั่นเอง นั่นก็คือขั้นเทพเกมออนไลน์ Store Center โดยทางร้านมีบริการเกมออนไลน์แบบครอบคลุมทั้ง ไอ ดี เกม เติมเกมออนไลน์ item code และอื่นๆอีกมากมาย และมีบริการกล่องสุ่มไก่ตันเริ่มต้นเพียง สิบเอ็ด บาทเท่านั้นครับน้องๆ รวมไปถึงมี ไอ ดี เกม Roblox Map Blox Fruits เช่นกันมีให้น้องๆเลือกมากกว่า แปด กล่องเลยทีเดียว รวมไปถึงมี game pass rate เก้าไม่ว่าจะเป็น map King Legacy และ map Shindo Life ราคาย่อมเยามีบริการออนไลน์รวมไปถึงขาย ไอ ดี เกมอื่นๆด้วยนะครับน้องๆ ติดตามร้านค้าได้แล้วที่ Facebook Fanpage ขั้นเทพช็อปและ ดับเบิลยู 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 ดอทขั้นเทพ ดอท อิน ดอท ที เอช ครับ
อย่างแรกทุกคนสัตว์ตัวนี้นะครับน้องๆมันจะอยู่ภายในอีเวนต์ตัวใหม่กันนั่นเองเพราะฉะนั้นนะครับทุกคนเราต้องทำการ teleport ไปนะฮะเราจะทำการ teleport ไปที่เจ้าตัว April Fool นะทุกคน พี เอส วัน เลยนั่นเองนะฮะมันมี พี เอส วัน นะทุกคนแสดงว่ามันต้องมี พี เอส ทู แน่ๆเลยนะแต่ว่าเนี้ยเนี่ยมันย่อมาจากเจ้าตัว Pet Simulator วันกันนั่นเองนะฮะหลังจากนั้นนะครับน้องๆเราจะเจอตู้อยู่ด้านหน้ามือกันนั่นเองตู้จะมีหมดสองอันด้วยกันนะครับทุกคนด้านซ้ายมือทุกคนจะใช้เพชรอยู่ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย เพชรกันนั่นเองเพื่อทำการสุ่มตัวธรรมดาแต่ถ้าเกิดด้านขวามือนะครับจะใช้เพชรมากถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน เพชรเลยนั่นเองนะฮะและเราเนี่ยก็จะได้ตัวทองมานะครับโดยที่เรานะทุกคนจะทำการเปิดเจ้าตัว auto delete ไว้ไม่จะเป็น basic rare epic นะครับทุกคนแต่ว่าเราจะทำการเก็บเจ้าตัว legendary นะทุกคนแล้วก็เก็บในส่วนเจ้าตัวสัตว์เลี้ยงในตำนานแล้วก็เจ้าตัว secret กันนั่นเองหลังจากนั้นนะครับน้องๆก็เราเนี่ยทำการ turn on ไปเลยนั่นเองนะฮะตอนจะทำการ turn on ครับทุกคนเราต้องทำการเปิดเจ้าตัว super lucky นะทุกคนแล้วก็ทำการ ultra lucky ด้วยนั่นเองดูดิทุกคนว่ารอบนี้เนี่ยเราจะได้อะไรกันบ้างนะฮะโอ้ ได้ rainbow ว่ะทุกคนแต่ว่า rainbow ตัวนั้นนะครับน้องๆมันเป็นเจ้าตัว epic กันนั่นเองนะฮะได้สองตัวแล้วน้องๆโอ้โหสามตัวก็มาครับทุกคนนี่ถ้าเกิดสมมุติว่าน้องๆเนี่ยทำการเก็บเจ้าตัว fruit ด้วยนะครับจะทำให้เราเนี่ยเพิ่มในส่วนของเจ้าตัว damage นะครับทุกคนรวมไปถึงเจ้าตัว lucky ด้วยนั่นเองนะฮะโอ้ยได้เท่าไหร่แล้วเนี่ยน้องๆให้ตายเถอะนะฮะแต่ว่าหลักๆที่เราได้มานะครับทุกคนจะเป็นในส่วนของตัว Legendary ซ้ำมากกว่ากันนั่นเองนะฮะโอ้โหทุกคนดูสิครับว่า Legendary เนี่ยมันเยอะมากขนาดไหนนะฮะ โอเคทุกคนหลังจากที่เราเนี่ยได้เจ้าตัว Error Axolotl มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะโดยที่มันนะครับน้องๆจะมี damage มากถึง หนึ่งจุดเจ็ดเจ็ด Q กันนั่นเองนะฮะหลังจากนั้นครับทุกคนให้เราเนี่ยทำการ teleport นะทุกคนแล้วก็ไปที่เจ้าตัว Spawn World นะทุกคนแล้วก็ไปในส่วนเจ้าตัวด่านไม้นะฮะเพื่อที่เราเนี่ยทุกคนจะเอาตัวทองเหล่านี้นะครับน้องๆไปทำเป็นเจ้าตัว rainbow กันนั่นเองพอได้ rainbow ปุ๊บนะครับน้องๆเราก็จะเอาตัว rainbow เนี่ยไปทำการใส่เจ้าตัว Dark Matter กันนั่นเองนะฮะทำการเลือกไปเลยทุกคนทั้งหมดหกตัวด้วยกันนะฮะหลังจากนั้นน่ะก็ทำการตอบ yes ไปนะฮะแค่นี้เอง ทุกคนถือว่าเป็นอะไรที่ easy มากๆเลยนะแล้วคือแบบว่าเราเนี่ยจะไม่ต้องทำการเสียเหรียญสักบาทเลยด้วยความที่ว่าอีเวนต์นี้นะครับน้องๆเราจะต้องใช้เพชรนะทุกคนในการสุ่มต่างๆนานากันนั่นเองนะฮะได้ไหร่แล้วทุกคนโอ้สามตัวแล้วว่ะน้องๆไอ้คนด้านข้างเรานี่ก็ทำการสุ่มอยู่เรื่อยๆเลยนะฮะเออคิดจะแข่งเหรอน้องชายฮะ เฮ้ยมันไปแล้วว่าทุกคนโอ้โหไม่มันเลยอ่ะทุกคนโอเคเอาเป็นว่าเราจะทำการสุ่มไปเรื่อยๆนะฮะประมาณหกตัวก็ได้นะครับทุกคนหลังจากนั้นนะครับน้องๆก็ให้เราเนี่ยทำการ teleport นะทุกคนหลังจากนั้นก็ไปที่เจ้าตัว Tech World นะฮะแล้วก็ไปที่เจ้าตัว Dark Tech กันนั่นเองเพื่อที่เรานะครับน้องๆจะได้เอาสัตว์เลี้ยงเหล่านี้นะไปทำการใส่เจ้าตัว Dark Matter กันนั่นเองนะฮะทำการกด make ไปทุกคนหลังจากนั้นเนี่ยก็ทำการเลือกไปถ้าเกิดเราทำการเลือกหกตัวนะครับน้องๆก็ใช้เวลาในการ convert เนี่ยแค่สามสิบนาทีเท่านั้นนะฮะโคตร easy แล้วทุกคนลองดูสิครับว่าเราเนี่ยมี damage ได้เยอะมากขนาดไหนกันนั่นเองแต่ที่แน่เลยครับน้องๆพี่ทำการใส่ไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองเดี๋ยวเรามาลองรับดูดีกว่าครับน้องๆว่ารอบนี้เนี่ยเจ้าตัว Error Axolotl เนี่ยเราจะได้ damage เท่าไหร่นะฮะทำการถอนสัตว์เลี้ยงออกก่อนทุกคนหลังจากนั้นก็ไปที่วิวนะฮะแล้วก็ทำการรับมานะฮะรับมาทุกคนโอ้โห oh my god โอ้โห ได้มาทั้งหมดแปดตัวนะครับน้องๆโอ้ยรู้สึกว่า quest เรา complete มากๆเลยทุกคนดูนี่ทุกคนว่า damage จะเท่าไหร่นะฮะเลื่อนขึ้นไปครับทุกคนเลื่อนขึ้นไปโอ้ damage นี่ได้มามากถึงประมาณ สิบเอ็ดจุดแปด Q เลยนั่นเองนะครับน้องๆอุ้ยอันแรกนี่ถือว่า buff ดีเนี่ยทุกคนได้เป็น diamond ระดับสี่มานะฮะมี buff ดีเพิ่มเติมไหมเนี่ยทุกคนมี coin มี gift นะทุกคนโอ้ที่เหลือนี่ดูเหมือนกับว่าจะไม่ค่อยมีอะไรน่าสนใจนะฮะแต่ว่าหลักๆที่เราได้มานะครับน้องๆก็มีเจ้าตัว diamond ระดับสี่เลยนั่นเองนะฮะโดยที่สัตว์เลี้ยงเหล่านี้นะครับน้องๆทำการ exit ออกไปมากกว่า สามจุดสี่ ล้านตัวเลยนั่นเองนะนี่มันไม่ใช่ล้านนะเนี่ยทุกคนมันน่าจะเป็นเออพันล้านใช่ไหมทุกคนคือแบบว่ามันเป็นที่เยอะมากๆเลยนั่นเองนะแต่น้องๆเห็นไหมฮะว่ามันมีข้อเสียด้วยความที่ว่าตัว Error Axolotl นะครับน้องๆเป็นสัตว์เลี้ยงตัวใหม่ครับทุกคนแต่ว่า damage มันครับทุกคนมันสู้เจ้าตัว Chef Monkey ไม่ได้นะฮะ Chef Monkey ครับน้องๆจะมี damage มากถึง สิบสองจุดหนึ่ง Q กันนั่นเองนะฮะแต่ว่าเจ้าตัว Error เนี่ยมี damage แค่ประมาณ สิบเอ็ดจุดแปด Q เท่านั้นนะฮะเรียกง่ายว่าแตกต่างกันประมาณ ศูนย์จุดสอง หรือ ศูนย์จุดสาม กันนั่นเองนะฮะถ้าเกิดใครที่ไม่ได้ซีเรียสอะไรมากมายนะฮะพี่คิดว่าเจ้าตัว Error Axolotl เนี่ยก็ถือว่าเป็นหนึ่งตัวที่น่าสนใจมากๆเลยนั่นเองและหลังจากนั้นนะครับน้องๆใกล้เราเนี่ยทำการวับนะทุกคนไปในส่วนของเจ้าตัว Fantasy World นะฮะแล้วก็ไปในส่วนเจ้าตัวด่าน Enchant นะฮะเพื่อที่เราเนี่ยจะได้เอาสัตว์เลี้ยง Error เหล่านี้นะครับน้องๆไปทำ buff ตัวใหม่กันนั่นเองเป็นไงทุกคนโอ้โห easy จัดๆครับผมบอกให้ทุกคนทำการเลือกไปเลยทุกคนเราจะทำการเลือกเจ้าตัว cartoon coin นะทุกคนทำการเลือกไปทั้งหมดสามตัวหลังจากนั้นก็ทำการ enchant ไปนะฮะแค่นี้เองทุกคนถือว่าเป็นอะไรที่ easy มากๆเลยเพราะฉะนั้นนะครับน้องๆสำหรับใครที่ชอบวิดีโอนี้ทุกคนอย่าลืมไลค์อย่าลืมแชร์นะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ผมด้วยนั่นเองซึ่งกำลังใจผมไม่พลาดตามคลิปใหม่ของเราด้วยนั่นเองซึ่งตอนนี้นะครับน้องๆสามารถกดดิ่งไปช่องเราได้แล้วเพื่อรับข่าวสารใหม่ๆกันด้วยนั่นเองและสุดท้ายนี้นะครับน้องๆสามารถติดตามอินสตาแกรมของพี่ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองก็ไม่ได้ทุกคนผมก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วกันโอกาสหน้าเจอใหม่ครับผมสวัสดีครับบ๊ายบา
Time ain't enough.
ย
Stayed on my grind many times I was stuck. Had to wax the real, rip betray out like I'm young, cause I am in the scenes I got. Little more to give y'all than the people I'm not. Step foot in the game, young lives change, uh huh. Hate them all cause I'm up and I don't even fly lot, but up here I see rappers lying, dark roads, high.